บอกก่อนเลยข้อเสียแรกเร็วกว่าบอล
ID เกม by @oat บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมยังมีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
อีกหนึ่งนักเตะมานอกสายตาที่ทำฟอร์มได้ดีเล่นได้ดีในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่าง lautaro มาติเนสนั่นเองฮะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกองหน้างูใหญ่หรือ inter มิลานในปัจจุบันด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนี้ที่ให้อารมณ์มันเซจิโอ กุนอาเกโรตัวเล็กวิ่งไวจบสกอร์คมนั่นเองกับสำหรับกองหน้าทีมอาร์เจนตินาด้วยแล้วกันครับวันนี้เนี่ยเราก็รีวิวเป็น full inter มิลานแล้วก็เลาตาโร่ มาติเนสปีใหม่ล่าสุดอย่าง 22 U+8 จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดู stat ด้านในกันเลยครับ และนี่คือ lautaro เล่นกับ full team inter มิลานก็จะได้บวกค่า overall 3 จบสกอร์ 3 ยิงไกล 3 นั่นเองนะครับ บอกก่อนเลยข้อเสียแรกเร็วกว่าบอล โอ้โห คือบอลนี่กำลังไหล lautaro ไปวิ่งไปแล้ว มันจะมีหลาย ๆ จังหวะ ถ้าใครได้ดูในไลฟ์เมื่อวันที่ 5 นะครับ 5 ธันวาเนี่ย 5 ธันวาคมเนี่ย พี่บอกเลยนะว่าจะเห็นเลยว่า โอ้โห พอบอลจังหวะที่ใกล้ถึงประตูมันจะวิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วมากๆ แล้วมันทำให้บอลมันติดเท้าแล้วมันจะยิงค่อนข้างแบบว่าลำบากนิดนึงนะฮะ ปกตินี่แบบอุ้ยนักเตะตัวนี้วิ่งช้าไอ้นี่มันวิ่งเร็วเกินไปนะ มันก็เลยแบบว่าถ้าใครจะเล่น lautaro มาติเนสเนี่ยต้องจับจังหวะมันดีๆด้วยนั่นเองนะครับ แล้วถ้าถามว่าเท้าซ้ายเท้าขวายิงได้เหมือนกันไหมพี่บอกเลยว่าเต็มข้อได้เหมือนกันทุกลูกนะครับ เท้าซ้ายถามว่าส่งได้ไหมส่งได้ ยิง low shot ได้ไหมยิงได้ แล้วบอลแต่ละลูกเนี่ยถือว่ายิงได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงว่าพลังการยิงสูงถึง 136 เลยนั่นเองนะครับ พลังแฝงที่ได้มาก็ถือว่าได้ใช้เลยเลยครับ ก็มีการได้ technical dribble เลี้ยงบอลหนี 1-1 ได้ดี ซึ่งหลายๆลูกเนี่ยในไฮไลท์ก็จะได้เห็นเลยว่าการวิ่งฉีกจากกองหลังขึ้นไปเอาบอลจะทำได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับ เรื่องค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่แค่6แสนล้านเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แบบว่าเล่นดีมาก แต่ข้อเสียคือ full team มันอาจจะน้อยหน่อยนะก็จะมีแค่อาร์เจนตินากับทางด้าน inter มิลานเท่านั้นเองนะครับ skill move นี่มาเต็มอยู่แล้วครับ6ดาวครับจุดเด่นของเขาคือเรื่องการยืนตำแหน่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูตรงนี้เห็นไหมเรื่องการยืนตำแหน่งของเขาสูงถึง 139 อย่างที่บอกคือถ้าใครไม่รู้ว่าค่ายืนตำแหน่งเนี่ยมันคืออะไร สมมติว่ากองหน้าเราเป็น lautaro ใช่ไหมแล้วริมเส้นเราเลี้ยงมันมาปุ๊บเนี่ยตัดเข้าในปุ๊บเนี่ย lautaro มันจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบว่ากองหลังฝั่งนู้นไม่ประกบมันแล้วมันจะยิงได้ซึ่งในไฮไลท์เนี่ยจะมีหลายลูกก็นี่แหละครับคือค่ายืนตำแหน่งที่ดีมาก ส่วนความเร็วเนี่ยพี่บอกเลยว่า speed ต้นเร็วกว่าความเร็วเนี่ยจะถือว่าเป็นนักเตะที่มีความพุ่งค่อนข้างเยอะเลยแล้วยิ่งถ้าใส่ first touch พี่บอกเลยไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องการยิงไกลเห็นนักเตะตัวเล็กแบบนี้เนี่ยถ้าใครคิดภาพไม่ออกให้ไปคิดถึงพวกทางด้านไมเคิลโอเว่นทางด้านของมูตากินโยอะไรแบบนี้อารมณ์เดียวกันเลยครับยิงกงยิงไกลเคนี่ดอนกริชเนี่ยเหมือนกันหมดเลย เรื่องข้อดีคือเรื่องความเร็ว จบสกอร์ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นยิงไกลยิงปั่นถือว่าทำได้หมดครับค่ายิงปั่นของเขาเนี่ยแค่ประมาณ 100เอ้ยไม่ใช่แค่นะฮะ132 พี่นึกว่า 126 นะครับ132นะโอ้โหไม่น้อยนะยิงปั่นโค้งก็จะมีให้ดูด้วยในไฮไลท์แล้วก็ลูกฟรีคิกเนี่ยถามว่ายิงดีไหมฟรีคิก
Okay.
98 แต่ว่ามาทดแทนด้วยค่าพลังการยิงพี่บอกเลยมันจะมีลูกหนึ่งในไฮไลท์มันอาจจะไม่ได้เข้า แต่มันเข้ากรอบพี่แบบเสียดายมากถือว่ายิงฟรีคิกได้ดีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับก็หวังว่าน้องๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอยากจะลองเล่น lautaro ก็ถือว่าดูคลิปนี้เนี่ยเป็นวิทยาทานได้เลยนะครับไม่ได้มีเจตนามาปั่นราคาหรืออะไรแต่แค่แบบว่ารู้สึกว่ามันเล่นง่ายจะเป็นยังไงกดไลค์กด subscribe เส้นสนามแล้วเดี๋ยวตามไปดูไฮไลท์ของเลาตาโร่มาติเนสกันเลยครับ
ในช่วงทดเวลา
ปาโมดแม่งเร็วกว่าดุมฟี่บ้าเอ้ย
จอคันเซโล ควาดาโด
ไปเอ้ยไม่ล้ำล้ำมะเนี่ย
โอ้เขาผ่านไปแล้วครับ
ไม่ล้ำก็เรียบร้อยเลยครับ lautaro สวยงามครับไม่ล้ำก็เรียบร้อยแล้วครับ lautaro เก็บบอลบอกเพื่อนรีบๆเลยครับ
วางเท้าที่สุดยอด คมกริบจริงๆครับ
โอ
เหมือนจ่ายบ้อลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูครับเนียบมากๆเลย
ยลูกนี้ถือว่าวิ่งหาช่องครับ ขอบคุณมากครับปันปันโหมากครับมาเด้อใครเล่นวันนี้ลงคลิปพรุ่งนี้นะครับ lautaro เนี่ย
มาคิตายาน
จอคันเซโล
ไปครับ ไปครับโอ้โหวิ่งแทรกมาเลย
ลูกนี้ได้
ใครจะพยายามแทรกอะโอ้โห
รอดแล้ว
ประตูมึงไข่ไหมนี่เฮีย
ได้โอกาส
ทำ อะไรครับเนี่ย
คิมเพมเบ้
เอ้ย lautaro โล
ถึงแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีผู้รักษาประตูทั้งหมดสิทธิ์ไปแล้วแต่ว่ากองหลัง
จิ้ม ตีครับ สันติวางบอลมานิ่มๆครับสวยครับ
martinez
ยิงอุ้ย ยิง
เฉียบขาด
เรียบร้อยครับโอ้โหดูนี่ไม่ใช่ลูกแรกที่
ได้
martinez ยิงแบบนี้นะครับโอ้โหแล้วแบบว่าส่องแต่ละทีก็แบบโอ้โหยอริสเกาคางเลยอะไรครับเนี่ย โอ้โห
ด้วยการที่เหนือกว่า
โป้ง
มีโอกาสทำประตูหลายครั้งแต่เขาก็
คือมันกวาดบอลดีนี่มันเต็มห่อเลยนะเราตาโร่นี่ครับเป็นแล้ว
ได้ ด้วยความถี่ในการ จอคันเซโล
ปึ๊บ ไปเลยครับโอ้โหโอ้โห killer pass มา
ได้โอกาสแล้ว
ดีดเรียบร้อยเราตาโร่ครับโอ้โหเขาเรียกว่าประจำตำแหน่งเนี่ยอย่างที่บอกคือถ้านักเตะคนไหนมีค่ายืนตำแหน่งที่ดีมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะวิ่ง
martinez ยอดเยี่ยม ประตูที่สองสุดขาดแพ้ประตูแรก
โอ้โหแม่นยำอะไรขนาดนั้นครับ
มารอแบบว่าตำแหน่งที่แบบว่าเพื่อนส่งบอลได้แล้วยิงได้เลยเนี่ยค่ายืน
บอลเฉียดใต้คานเข้าไป
นำห่างไปที่ 3-0
ตำแหน่งดีมากกับเราตาโร่ครับโอ้โหสุดจัดสุดจัดไม่มีอะไรเลยยืนแอ๊กแอ๊กเฉยๆครับ
ชอฮาโนลู
ที่พี่ไปกรุงเทพบ่อยๆช่วงหนึ่งจำได้ไหมล่ะนั่นแหละถ้าใครจำได้นั่นแหละช่วงประมาณ ปั่นเลยละกันเรียบร้อยดิครับ martinez ดิเขาบอกพอปั่นได้นิดหน่อยครับ โอ้โหเป็นไงยิงกอกยิงไกลเราตาโร่โอ้โหปั่นลูกนี้ทำเป็นเล่นเนี่ยเราตาโร่
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
4 เม็ดเลยไหมเนี่ย
โอ้โหกำลังจะไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
โอ้แฮตทริกเนี่ยโอ้โหเราตาโร่แม่งเอาจัดเลยว่ะมันต้องแซบแค่ไหน
ดุมฟรี
ตืบ ปึ๊บ
ซาเนติ
ไปครับ
จอคันเซโล
ไหลมาให้โอ้โห ตบมา low shot นะครับดูดิ
นี้
lautaro ครับบอลมันไม่มีอะไรนะเห็นไหมอย่างที่บอกถ้าค่ายืนตำแหน่งนักเตะดีอย่างนี้เลย
ประตูที่ยอดเยี่ยม ตามหลังอยู่เอาฟอร์มผู้สองประตูก็ไม่ดีเอาซะเลย
อย่างนี้เลยครับยืนตำแหน่งดีก็คืออยู่ๆปุ๊บก็จะไปยิงได้อะไรของมันทรงนี้เลยนะเราตาโร่ครับ
โอ้โหจบได้คมมากครับ เล่นเอาผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลย
โอ้โห 4เม็ดปะเนี่ยผมมาแล้วกันนะครับพี่นัน
เจอลูกเสียบมุมไปแบบนั้น ฮาคิมิ
ไหลมาให้ lautaro อุ้ย
ได้
เราตา
ปัดหลุดกรอบออกไปได้
เฮ้ย ถึงได้ไง What โอ้โหวิ่งมาจากกองหลังเลยถึงได้ไง เฮ้ย
เป็นการพยายามครั้งแรกแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำ
จะโอ้โหถึงได้ไง
ประตูแรกของ
โหดีว่าอายมีค่าแค่ผัวสำรอง
ชาฮาโนลู
ไปแล้ว lautaro
การเลี้ยงผ่านผู้เข้า
lautaro โอ้โหสองลูกเลย
ได้เฉียบขาดทำประตูได้
มันไถเก่งพี่มันแข็งโอ้โห lautaro โคตรเร็วโคตรจะเร็ว
ความเท้าสุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
โอ้โหลูกนี้ปั่นขวาครับ lautaro โอ้โหซ้ายขวาได้หมดเลยครับคนนี้
เหนือจ่ายบอลเข้าตาข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูแล้วครับเนียบมากๆเลย
เชดเลาตาโร่
ไม่รู้เขาตั้งใจยิง
ไปครับชาโนกู
ชาฮาโนลู
ชาโนกู ชาโนกูโอ้โหลูกนี้
เปิดบอลได้อย่างชาญฉลาด
จิ้มอุ้ย เอาจริงพี่ว่าข้อเสีย
ออกนอกสนามเป็น
มันวิ่งเร็วเกินบอลอ่ะนี่พี่ว่ามันเป็นข้อเสียนะหลายครั้งแล้วเนี่ยมันจะจังหวะสุดท้ายมันจะคือ มันวิ่งเร็วกว่าบอลน่ะแล้วบอลมันไปตามมันไม่ทันน่ะสกิเนีย
ไปแล้วครับ
พี่ปิงครับ ระหว่างทวน22 TY กับมิลเนอร์อัพเล่น RWB ใครดีกว่าครับ
มีโอกาสบอล
เฮ้ย โดจะโอ้ย
คือลูก ซึ่งเขาจะไม่มีวันลืม
โอ้ย ขอบคุณ donate ด้วยครับโอ้แล้วดูลูกนี้บอลมันไม่มีอะไรแล้วอยู่ดี lautaro มาจากไหนครับอยู่ดีมันดูดิ
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
คือ 3 ลูกที่ผ่านมาคือมันจะอยู่
โอ้พยายามหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
กองหน้ากองหลังตลอดเลยอะโอ้โห
สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
นำห่างไปอีก 3-0
พี่ปิงครับระหว่างเทรนต์กับมิลเนอร์อัพเล่นแบ็คขวาใครเดียวกันครับงานหลักเกมลุกงานสุดท้ายเกมรับ <laughs> งานหลักเจ้าเกโซนี่งานหลักเขาเลยเกมลุกเขาเนี่ย แม่งลุกดีชิบหาย โลเรียบร้อยครับโอ้โหดูไง
ทำประตูได้
lautaro ครับ คือจังหวะแบบมันเป็นคนที่ใช้จังหวะไม่เปลืองอ่ะพลิกปุ๊บซัดพลิกปุ๊บซัดเงี้ยแล้วมันเป็นคนที่บอลเข้าข้อเห็นไหม
เป็นประตูที่จะส่งผล จนถึงจบเกมได้เลยนะครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นลูกปิดบัญชีที่ทำให้อีกฝั่งต้องขาอ่อนหมดหวังไปเลยล่ะ
ยิงไกลเงี้ยมุมได้มันก็ เงี้ย ใช้ได้ครับ lautaro ครับจาวกาเซโล ไหลมาเปริสิตมาแล้วครับ ไหลมาให้เลาตาโร่
เขาผ่านไปแล้ว
เลาตาโร่ไม่เหลืออะไรครับ 1-0 เลยครับโอ้โหนี่มันเป็นแบบว่าตัวทะลุช่องคือถ้าใครยังจำความรู้สึกเล่นเซโจกุนอาเกโรได้นะอารมณ์เดียวกันเลยครับโอ้โห
ประตูที่ยอดเยี่ยม ครั้งแรก เป็นประตูแล้วครับ
แล้วปั่นลูกนี้เลาตาโร่
ว่ามันออกมาเหมือนฝัน
ไม่เหลือเลยครับโอกาสแรกและครั้งเดียวของเขาด้วยครับเลาตาโร่22 อยู่บวก8ครับ เดี๋ยวให้สมาร์ทเปิดได้โซบอสไลน์ด้วยแล้วกันนะ ไหลมาเลยเอาละครับ ต่อใครหนึ่งที หมุนมากันหนึ่งทีโลช็อตโอ้โหสเต็ปหนองกึ่มครับลูกนี้เข้าศูนย์ครับ
ประตูที่ยอดเยี่ยม
lautaro martinez ครับโอ้โห
ช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผู้รักษาประตู
เอาละโอ้โหซานเนตติยืนบังอ่ะโอ้ซานเนตติยืนบัง โอ้โห ซานเนตติมายืนบัง lautaro อีก2ประตูแล้ว lautaro คุณเล่นง่ายเนี่ยคือพี่อ่ะชอบรีวิวแล้วแบบว่านักเตะที่มันวิ่งทะลุช่องแบบนี้ดีๆเนี่ยพี่จะถนัดมากเลย สวยครับ ปืบมาแล้ว Low shot เรียบร้อยครับ1 assist จาก lautaro มาติเนชครับงั้นก็ขอบคุณ donate ด้วยผมมากมากครับ
โชว์คลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดเลยนะครับ
สวยงามโอ้โหลอดดักส์นะครับลอดดักส์นะครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
เอา
นั่นก็เหมือนกับการป้องกันมากกว่า
เอ้ยเอ้ย เลาตาโลครับโอ้โห ลูกนี้ให้เลาตาโลได้ตั้งป้อมครับโอ้โห ชาร์จใส่เลยครับ martinez ลูกนี้โอ้โหปีเตอร์เชคบอกโอ้โหไม่น่าเลยครับเปี้ยง
สมราคาจริงๆที่เหนือกว่าแล้วพวกเขาก็สามารถคืนได้ทุกอย่าง
เต็มหลังเท้าครับผมลูกนี้ไม่เหลือครับ
ทีกับเกม
ต้องเน้นก่อนละวะ
แฮตทริกไปแล้ว
ปืบนี่ เรียบร้อยครับ
มากิตายา
มากิทยะไหลมาเอาเอ้ย ยิง
เจ็บ
เรียบโอ้โหเราตาโลมาที่เนี่ย
ประตูที่ยอดเยี่ยมตรง มุมบนของ
แฮตทริกวะเนี่ยลูกนี้โอ้โห martinez เย็ดแค่ โอ้โหนี่มันคืออาเกโร่เลยอะ lautaro มาติเนสนี่มันคืออาเกโร่เลยอะโอ้โหดูลูกนี้อะวิ่งมาปุ๊บโป้งโอ้โหดูมันยิงดิ
ยากลำบากสำหรับผู้รักษาประตู เป็นเกมที่ทีมเมืองทองเกมได้ส่วนอีกทีมนั้น
บอลเข้าข้อดีขนาดครับ lautaro มาติเนส 22อะเอา
ยากที่จะทำ เขาเดาะบอลขึ้นแต่สูงไม่พอ
ไปแล้วเลาตาโร่
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เรียบร้อยครับ1 assist ด้วย lautaro โอ้โห 4-0 นะ สวยงามครับโอ้โห lautaro ปาดมาให้ไม่เหลืออะไรครับโอ้โห
เป็นประตูที่จะส่งผลตีเสมอจบเกมได้เลยนะครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นลูกปิดบัญชีที่ทำให้อีกฝั่งต้องขาอ่อนหมดหวังไปเลย
เล่นมันรู้ใจกันนะครับลูกนี้ 4-0 ครับเลาตาโร่ซัดไป2ครับ
ทีมในทุ่มเข้าทางฝั่งตรงข้าม
วางบอลให้นิ่มๆมาเลยครับมาครับมา ไหลมามากิทยา ไปครับ ยิง
โอ้ยิงลูก
โอ้โห
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้ my god โอ้โห power shot ลูกนี้
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดนะครับเป็นแฮตทริก
โอ้โหกำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับสกอร์ของเขาในวันนี้
เปี้ยงโอ้โห
สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแหละ
สุดจัดจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ lautaro มาติเนส22 UCL เรียกได้ว่าถ้าใครแบบว่าให้พี่รีวิวพวกนักเตะตัวน้อยๆแบบทะลุช่องเนี่ยทำได้ดีแน่นอนว่าพี่ถนัดนะครับมันเล่นง่ายนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะถนัดนักเตะประมาณตัวน้อยแบบพี่แล้วกันก็จะมีบางปีเนี่ยที่ lautaro มาติเนสมี power header บางปีจะมี lautaro ที่มันถนัด2เท้าด้วยนั่นเองก็ให้ฉายาเลยนะเร็วเกินบอลนะนี่3คำให้เขาเลยเร็วเกินบอลนั่นเองนะสำหรับ lautaro มาติเนสก็ตอนนี้เนี่ย 22U เนี่ยก็มีการที่มันหาเปิดได้แล้วนั่นเองนะก็ลองไปจับจองก็ดูสำหรับใครที่ชื่นชอบกองหน้าสไตล์นี้นะครับแล้วถ้าถามว่าเล่นกับทีมอื่นได้ไหมจากประสบการณ์ที่เคยเล่น 22 TY บวก8มามันสามารถเล่นกับทีม meta ได้สามารถเล่นกับทีมอื่นได้นั่นเองนะครับ lautaro ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ปรับตัวได้ง่ายแน่นอนครับก็หวังว่าฤดูกาลแบบต่อๆไปเนี่ยไม่แน่ไม่ใช่ว่าไม่แน่อาจจะย้ายทีมใหญ่ก็ได้หรืออาจจะไม่ย้ายก็ได้ก็แนะนำว่าเก็บเอาไว้ก็ได้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามคลิปหน้าอยากให้รีวิวตัวอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ